โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ดูในช่อง cntire racing Channel นะครับอ่ะวันนี้เห็นยางวางเรียงกันอยู่สามเส้น นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของดอกยาง นะฮะดอกยางเพื่อนๆหลายคนอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะดอกยางมันมีกี่แบบ นะครับดอกยางมีกี่แบบเอ๊ะแต่ละลายมันมันมีข้อดีต่างกันยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังนะฮะ ออดอกยางโดยหลักๆนะครับดอกยางโดยหลักๆที่เราใช้กันใน ถนนปกติ นะครับถนนปกติในบ้านเราเนี่ย มันก็ เขาแยกเขาเขาแยกลักษณะของดอกยางเนี่ยเป็น สามกลุ่ม นะครับ กลุ่มแรกอ่ะเราไปดูทีละกลุ่มนะกลุ่มแรกเนี่ย ก็คือเป็นดอกยางที่เขาเรียกว่าดอกยาง สองทิศทาง นะครับดอกยางสองทิศทางหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ non directional นะครับ อีกอันนึงก็คือหรือว่าเขาเรียกว่า ดอกยางสมมาตรหรือ symmetric นะครับ ลักษณะของดอกยางที่เป็นลักษณะแบบสองทิศทางหรือดอกยางแบบสมมาตรเนี่ย เราข้ามภาษาอังกฤษไปเนาะภาษาอังกฤษเดี๋ยวงงเอาเป็นว่าดอกยางที่เป็นแบบสองทิศทางหรือดอกยางที่เป็นสมมาตรเนี่ย ก็คือ จะมีลักษณะของดอกยางที่ ด้านซ้ายกับด้านขวา ลักษณะเหมือนกัน นะฮะลักษณะเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งสองทางนะครับจะเอาข้างนี้เข้าในหรือจะเอาข้างนี้เข้าในก็ได้ได้ทั้งสองทางนะครับอืม ข้อดีของดอกยางที่เป็นลักษณะแบบดอกยางสองทิศทางแบบนี้ก็คือว่า จะให้ความนุ่มนวล นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่าดอกยางที่ใส่กับอดอกยางที่เป็นแบบสองทิศทางเนี่ยมันจะมากับ ล้อเดิมหรือว่าล้อติดรถ นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ผู้ผลิตเนี่ยอยากจะให้ ลูกค้าได้สัมผัสกับความนุ่มนวลของรถนะครับก็เลยใส่ลักษณะของดอกยางที่เป็นสองทิศทางแบบนี้มาให้เพราะฉะนั้นลูกค้าจะรู้สึกว่าเออออกรถใหม่มามันมีความนุ่มนวลขับแล้วแบบเออสบายนะฮะ อ่ะ นะครับต่อมาอ่ะอันนี้เสร็จแล้วเนาะต่อมาเมื่อกี้เป็นแบบ symmetric หรือเป็นแบบสมมาตรนะครับเมื่อมันมี symmetric แล้วมันก็ต้องมี asymmetric หรือดอกยางที่ อ่าเรียกว่าดอกยางไม่สมมาตร นะครับ Asymmetric หรือดอกยางที่ไม่สมมาตรเนี่ย มันมีลักษณะยังไงก็คือมันจะมีลักษณะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ทางซ้ายกับทางขวา มันจะมีลักษณะของดอกยางที่ไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ที่แก้มของยางในในในดอกยางที่เป็นลักษณะของ asymmetric แบบนี้ที่แก้มยางเนี่ยเขาจะมี ตัวหนังสือ หรือสัญลักษณ์บอกว่า ฝั่งไหนเป็นด้านนอกฝั่งไหนเป็นด้านในหรือมันจะมีมันจะมีข้อความว่าเป็น inside กับ outside นะครับถ้าอย่างตัวนี้เนี่ย ดอกยางฝั่งนี้จะต้องอยู่ด้านนอกฝั่งดอกยางฝั่งนี้จะต้องอยู่ด้านในนะครับ แล้วเขาทำมาทำไม ให้ดอกยางมันไม่สมมาตรนะครับ อ่ะทีนี้ข้อดีข้อดีของดอกยางที่มันไม่สมมาตรแบบนี้นะฮะ ก็คือ มันจะมีการยึดเกาะถนนที่ดีกว่าที่ดีกว่านะที่ดีกว่า นะครับแล้วก็ลักษณะในเรื่องของเวลาที่เราเข้าโค้ง มันจะเข้าโค้งได้ดีกว่าดอกยางที่เป็นแบบสมมาตร นะฮะเพราะว่าลักษณะของดอกยางพวกนี้ถูกออกแบบมานะครับด้านนี้ด้านนอกอันนี้ด้านในนะเวลาที่เข้าโค้งดอกยางฝั่งนี้มันจะมีการยึดเกาะถนนที่ดีกว่า นะครับ แล้วก็ เมื่อแต่แล้วเพื่อนๆจะสังเกตไหมว่า ลักษณะยางที่แบบเป็นไม่สมมาตรแบบนี้ asymmetric แบบนี้ มักจะใช้กับรถที่ ต้องการใช้ความเร็วสูง เพื่อที่จะให้มันมีการยึดเกาะถนนที่ดี นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ความเร็ว แนะนำให้มาใช้ดอกยางที่แบบเป็นแบบ asymmetric หรือไม่สมมาตรแบบนี้ นะครับ อ่ะ มาถึงลักษณะของดอกยางอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นลูกศรเลยอันเนี้ย เมื่อเมื่อมันมีแบบสองทางแล้วแบบนี้ก็คือลักษณะของดอกยางที่เป็นทิศทางเดียว นะครับหรือเป็น directional นะฮะเป็นเป็นดอกยางแบบ directional ก็คือดอกยางที่มีทิศทางไปในทิศทางเดียวกัน นะครับซึ่งลักษณะของดอกยางแบบนี้ เราสังเกตที่แก้มยาง เขาจะมีสัญลักษณ์ทิศทางการหมุนหรือว่า rotation นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่ ช่างใส่ดอกยางลักษณะแบบนี้จะต้องให้ทิศทางการหมุนหมุนไปข้างหน้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าลายของดอกยางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกศรก็คือมันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งข้อดีของดอกยางแบบนี้เนี่ย มันจะมีการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับในใน การใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็มีการรีดน้ำที่ดี นะฮะอืม เหมาะกับรถที่ใช้ความเร็วสูงๆนะครับทีนี้ยางแต่ละรูปแบบถามว่าเออดอกยางแต่ละรูปแบบเนี่ย มันเหมาะกับรถในลักษณะแบบไหน นะครับวิธีการเลือกนะอยู่ที่ว่าอันดับแรกเพื่อนๆชอบหรือว่าเพื่อนๆมีลักษณะการขับรถแบบไหนถ้าสมมุติว่าอ่ะสายชิล สายชิลไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเน้นนุ่มๆสบายๆนะครับ มาในลักษณะแบบดอกยางที่เป็นดอกยางสองทิศทาง นะครับ อ่ะ ต่อมาถ้าสมมติว่าเออ ใช้ความเร็วสูง ใช้ความเร็วสูงชอบขับ อ่าเรียกว่าอะไร ชอบซิ่ง นะฮะชอบซิ่งถ้าชอบซิ่ง มีให้เลือกอยู่สองอย่าง แบบทิศทางเดียว กับ แบบไม่สมมาตร นะฮะ แต่ถ้าเพิ่มเติมในเรื่องของการยึดเกาะถนน มันเลือกแบบไม่สมมาตรครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งที่ดีกว่า นะฮะ โอเคนี่ก็เป็นลักษณะของดอกยาง ที่เราใช้งานกันอยู่ปกติทั่วไปนะถนนปกตินะมันจะมีพวกดอก เอ ที ดอกเอ่อ เอช ที เอ็ม ที อะไรพวกนั้นอีกอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เอาเป็นดอกยางที่ เราใช้งานกันปกติทั่วไป นะฮะอ่ะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับอยากให้เราเพิ่มเติมอะไรหรืออยากให้เราไปหาอะไรมา เสิร์ฟให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาได้นะฮะ cntire racing Channel นะครับหรือหรือนะฮะหรือ เข้าไป inbox ในแฟนเพจนะครับ cntire racing Channel นะฮะบ้านล้อแม็กยางยนต์ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน cntire racing Channel นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นะฮะท้ายนี้เพื่อนๆอยากมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเท่านี้ก่อน นะครับโอเคบ๊ายบาย